สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Pokeland Legends กับ ThipZester นั่นเองนะคะ ก็วันนี้เนี่ยเป็นเวลาที่เรารอคอยมานะคะสำหรับการดองเพชรนะ เพชรเนี่ยจะมีประมาณ 14,360 แต่เราจะใช้แค่ 5,000 นิดๆนะทุกคน ก็จะเอาแค่เทพการันตีตัวแรกของเราเท่านั้นนะฮะจะปั้นมาแทนตัวเต่านี่ตัวเต่าตัวนี้ จริงๆ อยากถ่ายทอดเอาตัวเต่าเนาะไปใส่เทพการันตีที่เราจะได้มานะคะ แต่ว่าไม่มีหินถ่ายทอดนะ ไม่มีดวงกับเขาเลยนะ ลงด่านก็ไม่ได้หินถ่ายทอดนะ ก็เลยจะเอามาแทนตัวเต่านั่นเองเนาะ ตัวที่เราอยากจะได้เนี่ยก็จะเป็นทีมตัวสายฟ้าหรือตัวพลังจิตก็ได้นะ อยากจะได้ตัวที่มันแบบไปถึงร่าง master ได้นะ แต่ไม่รู้จะได้ไหมนะ ดวงขอดวงดีๆเหอะเนาะสำหรับเซิร์ฟนอกนั่นเองนะ เซิร์ฟอังกฤษ เซิร์ฟไทยเนี่ยไม่มีหวังเลยทุกคนสำหรับอีเวนท์ที่เราจะได้เศษของกิจกรรมนี้นะคะ ที่เราจะใช้เพชรในการสุ่มเนาะ ก็จะได้เป็นเศษของไลโค หรือบางคนก็เรียกไลโคนะคะ ก็เศษไลโคตัวนี้ 160 เศษนะคะ ของตัวนี้จะสะสมให้ครบ 160 เศษจะได้เป็นตัวได้ 1 ตัวนั่นเองเนาะ ซึ่งไม่ถึง 200 เศษนะ แต่ถ้าปู่โคโค่เนี่ยจะเป็น 200 เศษนะคะสำหรับทีมสายฟ้าใครอยากจะปั้นเนี่ย ถ้าปู่โคโค่ก็สำคัญนะ เป็นตัวที่ buff นะคะ buff พลังของทีมสายฟ้าได้ดีเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวขอย้ายที่แป๊บหนึ่งนะ เผื่อพื้นที่จริงๆไม่สำคัญหรอกนะ พื้นที่ยืนตรงไหนมันก็อยู่ที่ดวงหรืออยู่ที่ระบบด้วยนะว่าจะเอาตัวไหนมาให้เรานะ มาเลยเราอยู่ตรงนี้แหละนะ ไปเราไปสุ่มกันสำหรับ FC เมื่อวานนะคะ เขาสุ่มแล้วได้เคซิเลียมา เคซิเลียก็คือตัวนี้เดี๋ยวจะให้ดูก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะไปสุ่ม นี่ เคซิเลียก็คือตัวนี้ เมื่อเช้าเห็นมีคุณสุ่มได้อยู่นะ เคซิเลียตัวนี้นะ ก็มีเรียจิกีกัสก็มีนะ เมื่อเช้าเห็นคนสุ่มได้ก็เลยอยากมาสุ่ม แล้วก็อยากได้เศษของไลโคด้วยนะ ไปเรามาสุ่มกันเลยนะทุกคน ขอสุ่มเพชรนี้10รอบก่อน เปิดหัวก่อนนะ ปึ๊บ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  ได้แต่ EXP นะ มา เรามาลุ้นกัน 1 2 3 รอบแรกไปนะ เฮ้ย โอ้โห ตัวอะไรเนี่ย ตั๊กแตนเหรอ โอ้ แกงก้ามานะ ปึ๊บ นี่ เจ้าตัวนี้มา ตานีวี่เหรอเนี่ย พืชมานะ ปึ๊บ เราเปิดได้อีกรอบนึง เรามีสูตรไม่เหมือนใครนะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ตัวดีๆไหม ขอทาปูโคโค่นะ ทาปูโคโค่มาเหอะนะ 1 2 3 มาลุ้นกันทุกคน ปึ๊บ เอ้ย ฟึบฟึบ โอ้โห สีทองมานึกว่าเทพการันตีนะ โอ้โห สีทองมาเลย เราต้องสุ่มอีกหนึ่งรอบเลยงั้นน่ะ ได้ผีมาเนี่ย ผีนี่ก็โอเคอยู่นะทุกคน ได้ตัวระดับสูงมาแล้วก็ได้สีฟ้ามาหนึ่งนะคะสำหรับ ตัวโปเกมอนเนาะ ได้เศษปลามา3เนี่ย ไม่มีเศษลูเกียเลยทุกคน มาเปิดหัวนี่อีกรอบนึง ปึ๊บ รอบสุดท้ายของเรานะ ภาวนาขอให้ได้ตัวสายฟ้าหรือพลังจิตนะ 1 2 3 ไป ปึ๊บ อุ้ยหลับตาแล้วทุกคน ไม่รู้จะได้อะไรนะ โอ้โห เคียวดิโอนะ โอ้ ถ้าต่อสู้อ่ะ ไม่อยากได้เลยอ่ะ ต่อสู้กับน้ำนะ แต่ร่างตัวนี้เนี่ยมันสามารถไป master ได้นะ เห็นมีคนรีวิวอยู่นะ ร่าง master ก็มีนะ จะได้ปั้น อันนี้เหรอเนี่ย <laughs> จะได้ปั้นทีมต่อสู้เหรอเนี่ย โอ้โห ไม่อยากได้เลยเนี่ย ตัวนี้อ่ะ โอ้โห ทำไมต้องได้ด้วยเนี่ย อ่ะ ก็ถือว่าได้นะ การันตีนะ 5,000 5,000 นิดๆนะ ทุกคนเทพการันตีสำหรับตัวแรกของเราเนาะ ก็ได้ตัวที่เราไม่หวังเลยอะ อยากได้ตัวสายฟ้าหรือ พลังจิตนะ มันไม่ได้ตามที่เราต้องการ <laughs> แล้วก็ได้เศษไลโคมา 20 เศษ ของก็จะได้ประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะคะ สำหรับการ สุ่มนะ เอาเทพการันตีตัวแรกถือว่า ไม่ได้ดั่งใจไม่ได้ตามที่เราต้องการที่หวังไว้นะ ดวงไม่ค่อยดีเลยนะทุกคน เคียวดิโอนะ เดี๋ยวมาดูนิสัยกันก่อน ขอนิสัยดีๆเถอะ Special Attack อย่าบอกว่าสาย Attack นะ เฮ้ย สาย Special Attack ด้วยทุกคน แต่มันลบป้องกันอะลบป้องกันลบ Defense นะฮะ 10% บวก Special Attack 10% ถือว่าบวก Special Attack ก็โอเคแล้วเนี่ย มันเป็นสาย Special Attack เนาะ เดี๋ยวเราจะปั้นตัวนี้นะคะ ปั้นตัวนี้แทนเต่าตัวหลักของเรานะ จะปั้นแทนเต่า นะ ปั้นไปเรื่อยๆเนาะ จนกว่าเราจะได้แบบเอ้ยทีมหลักของเรา หรือใครอยากจะส่ง ID มาให้สุ่มการันตีตัวแรกเนี่ย ก็ส่งมาได้นะ ถ้าเห็นว่าเฮ้ยดวงโอเคอยู่นะ อะไรอย่างนี้ แต่สำหรับพี่ไม่ค่อยโอเคนะ ในทีมต่อสู้เนี่ย มันไม่ค่อยชอบอ่ะ ทุกคนชอบสายฟ้าพลังจิต ทีมบินอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ ก็ไม่ค่อยชอบทีมต่อสู้สักเท่าไหร่นะ แต่จำเป็นต้องปั้นแหละนะ เดี๋ยวดู skill อีกทีนะ 150 ulti นะ 125 นะ สำหรับ skill ถัดมาเป็นต่อสู้นะคะ 70 โจมตีแบบเดียว ulti ก็แบบเดียวอ่ะทุกคน อันนี้ก็แบบเดียวเหมือน buff นะ buff พลังอะไรอย่างงี้เนาะ อันนี้ก็แบบเดียวเหมือนกันนะ65แบบเดียวหมดเลยอะ passive ของมันก็ ทีมธาตุน้ำกับต่อสู้เลย โอ้เราแบบไม่ได้ตัวดีๆเลยทุกคน ได้แกงก้ามาแล้วก็ผีมาอีกตัวหนึ่ง ผีนี่ก็เป็น Special Attack นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะถือว่าแห้ว fail ไปนะสำหรับการสุ่มในครั้งนี้ไม่ได้ตัวที่เราต้องการเนาะก็ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กันเยอะนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปใครอยากส่ง ID มาให้สุ่มหรือรีวิวตัว master ตัวอะไรสำหรับ ID สำหรับเกม Pokeland Legends เนาะก็ส่งมาทักแชทมาใน Fanpage ได้นะ เดี๋ยวจะ สุ่มให้ทำคลิปสุ่มให้เนาะใครอยากให้สุ่มนะแล้วเรานี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ